และ Founder OTG ประเทศไทย คุณจีราวันและคุณตรินวิชัยดิต เตรียมตัวให้พร้อมกับสุดยอดประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้คนทุกคนเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ เป็นคนที่แจ๋วกว่านี้ได้ และทุกคนประสบความสำเร็จได้ แล้วพบกันในงาน New Influencer Success Olympic นะครับ
นะคะก็อรุณสวัสดิ์นะคะ ว่าที่ทีม Elite แล้วก็ทีม Elite ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ New Influencer Conference Call ค่ะ และเช้านี้นะคะพบกับส้มโอนะคะ รับหน้าที่นะคะเป็น MC ดำเนินรายการ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับนะคะ ว่าที่ทีม Elite ทุกท่านแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนทุกวันอังคารและวันศุกร์แบบนี้นะ เรามีนัดกันค่ะ เข้ามาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองสู่การเป็น New Influencer แล้วก็ New Leader แบบมืออาชีพไปด้วยกันนะคะ ดังนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ ปักหมุดนะคะ ลงตารางในปฏิทินในมือถือได้เลยทุกคนนะคะ ห้ามพลาดในทุกการเรียนรู้กันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หัวข้อต้องบอกว่าโอ้โหเป็นหัวข้อที่ดีมากๆนะคะ เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยได้เห็นนะคะเขาเรียกว่าข้อความโปรโมทแล้วเนาะสำหรับการเข้ามาเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ดังนั้นดิฉันขอไปที่นะคะ หัวข้อแรกกันเลยค่ะทุกคนกับช่วงของ New Influencer ค่ะ วันนี้เราจะมารับฟังการแบ่งปันจากสุดยอดผู้นำนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นระดับนะคะ Top Leader นะคะ แล้วก็เป็นระดับ Circle of Excellence 1 เลยของ Nu Skin เลยนะคะ วันนี้ตัวท่านจะมาแบ่งปันค่ะในหัวข้อ 5 ข้อดีค่ะทุกคนของสินค้ากัลวานิคสปาที่คุ้มค่ากว่านะคะ ในด้านการดูแลผิวค่ะ ด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ใช้ที่บ้านได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดผู้นำนะคะ สาวสวยค่ะมากความสามารถนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยนะคะ มีผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะคะนูสกินแบบ 100% เลยนะคะ และเรียกว่าสร้างความสำเร็จนะคะ ให้กับตัวเองและก็ครอบครัวได้อย่างมากมาย แล้วก็รวดเร็วมากๆค่ะ อดีตตัวท่านนะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีค่ะ จุฬาลงกรณ์เอกภาควิชาภาษาจีนนะคะ แล้วก็รู้จักธุรกิจนูสกินเนี่ยผ่านการเห็นไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ค่ะ แล้วคุณแม่เองเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจก่อนนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆค่ะทำให้ตัวท่านเนี่ยเห็นคุณแม่เป็นไอดอลนะคะ แล้วก็เข้ามาทำนูสกินเนี่ยตั้งใจเลยว่าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากมีชีวิตที่อิสระออกแบบเองได้ค่ะ จึงเลือกนูสกินเนี่ยเป็นอาชีพแรกให้กับชีวิตนะคะ แล้วต้องบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยนะคะเป็นคู่แฝดค่ะที่เป็นผู้บุกเบิกการตลาดออนไลน์ให้กับนูสกินนะคะ ต้องเรียกว่าทั้งในไทยและก็เป็นนูสกินโลกเลยนะคะ แล้วประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วมากๆค่ะทุกคน ปัจจุบันนะคะ ต้องบอกว่าตัวท่านเนี่ยสร้างตำนานให้กับตัวเองเนี่ยเป็น winner 100 BR นะคะ และปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่ง Presidential Director Platinum และ Circle of Excellence 1 ค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลข 8 รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลย กด 888 เข้ามานะคะ แทนการปรบมือต้อนรับนะคะ คุณนามนัสนันท์สอนไพศาลค่ะ สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ โอเค ทุกคนเห็นภาพนาชัดนะคะ โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็โอ้โห ขอ888ให้กับน้องส้มโอนะคะ วันนี้สดใสมากเลยค่ะ สีชมพูนะคะ พี่นาเกือบใส่สีชมพูเหมือนส้มโอแล้วนะเนี่ย แต่ว่าปกเหมือนกันนะคะ อย่างน้อยยังเรียมปกเหมือนกัน โอเคค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ทั้งเปิดกล้องแล้วก็ไม่ได้เปิดกล้องวันนี้นะคะ อ๋อเห็นแสงชัดไหมเนี่ย มันเช้ามากเลยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะก็จะให้ทุกคนดูอัปเดตหน้านะคะ ณ ตอนนี้ก็คือถ้าทุกคนเห็นภาพเห็นนาตอนนี้อาจจะไม่รู้ว่านากำลังตั้งครรภ์อยู่ แต่ว่าหลายคนก็จะรู้ว่านาตั้งครรภ์ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนท้องบางเพื่อนน่ะยังทักเลยว่าเฮ้ยไม่คิดเลยนะว่าจะมีลูกชายได้ เพราะปกติคนท้องลูกชายหน้ามันจะเยินๆหน่อยนึกออกปะไม่แน่ใจนะว่าเป็นความเชื่อยังไง แต่ว่าเราไม่มีสิวเลยทุกคน แล้วก็หน้าเรายังกระชับอยู่ ผิวเรายังใสอยู่จริงๆ แล้วก็ มันเปล่งปลั่งมากๆจริงๆ แล้วก็ต้องแอบกระซิบเลยว่าเราใช้เครื่องนี้ตลอด แบบมันปลอดภัยมากจริงๆ ใช่ไหมคะ น้องเอ็ม confirm เลยนะคะ ขอบคุณมากเลย ใช้ GS Spa หรือเครื่อง Galvanic Spa ตัวที่โด่งดังมากๆ คือเพิ่งใช้เมื่อวานด้วย แล้วก็ไปกินโอกระจูกับเพื่อน แล้วเพื่อนงงมากว่าแบบว่าทำนี่น้องแต่งหน้าหรือดีหรือว่าผิวน้องดี แต่พี่รู้สึกว่าผิวน้องดีจริงๆ จากข้างในพี่งงมากว่าท้องแล้วทำไมผิวดีนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดว่าเข้าคลินิกไม่ได้นะคะ แต่ว่าใช้ GS ตลอดอะกด 555 ให้ GS Spa Galvanic Spa ของเรานะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่หนึ่งกับพี่จีมากๆที่ให้นามาแบ่งปันในส่วนของสิ่งที่เราประทับใจจริงๆ จากสินค้า นูสกิน นะคะ ก็เป็นสินค้าตัวที่ทั้งเปิดใจและเป็นสินค้าที่เป็นตัวทำตลาดให้เราเลยนะคะ เดี๋ยวนาขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์สกรีนนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นสกรีนนะเนาะ นะคะ เดี๋ยวขอ play ก่อนเลยกด play นะคะ โอเค ถ้าใครไม่เห็นอะไรพิมพ์มาบอกได้เลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ นาจะมาพูดนะคะ สั้นๆนะคะ ในหัวข้อ 5 ข้อดีของเครื่องกัลวานิกสปาที่ทำให้แบบคุ้มค่ากว่าการดูแลผิวของเราอะแบบทั่วๆไป ตั้งแต่แบบที่บ้านของเราใช่ปะที่ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์การดูแลผิวที่บ้าน รวมถึงเป็นเทรนด์การดูแลผิวแบบ ย้อนวัยทำทุกอย่างเพื่อการย้อนวัย ไม่ว่าจะเป็นการไปคลินิก การทำศัลยกรรม คือผู้หญิงเนี่ยยอมจ่ายเยอะจริงๆอ่ะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ อย่างที่พี่หนึ่งพูดบนเวทีบ่อยๆ ได้เงิน 30,000 ใช้กับการดูแลผิวหน้าไปแล้ว 25,000 นะ <laughs> ที่เหลือกินมาม่านะคะ ก็ทำได้ใช่ปะเครื่องกัลวานิกสปาของเราเนี่ย อย่างในรูปแรกจะเห็นเลยนะว่า เอาจริงๆแค่เห็นฟังก์ชันของน้องเขาอะเราก็รู้แล้วว่าเครื่องเดียวมันเกินคำว่าคุ้มเนาะเขาแตะอะไรได้บ้างเนี่ย นอกจากแตะผิวหน้าแล้วยังแตะตัวเราได้ด้วยนะคะ เราแตะไปที่ผมได้ด้วยค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานที่สามารถครอบคลุมอะตั้งแต่หัวจรดเท้าได้เลยจริงไม่จริงนะคะ ดังนั้นแค่เห็นฟังก์ชันของเขาก็เริ่มรู้สึกน่าสนใจแล้วใช่ปะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูนะคะว่า เอ๊ะ แล้ววันนี้ในเทรนด์ของปีนี้เราเห็นอะไรบ้างบนโลกโซเชียลมีเดียและเพื่อนๆเราใช้อะไรกันบ้าง จะสังเกตใช่ไหมว่าตอนนี้ใครๆก็ออกมารีวิวเครื่องยกหน้าที่บ้าน ต้องมีเครื่องที่ต้องมีติดบ้านคือเครื่องนวดหน้า ตอนนี้นะเชื่อว่าแทบจะไม่มีบ้านไหนแล้วอะที่ไม่มีเครื่องยกกระชับหรือนวดหน้าที่บ้านแม้กระทั่งเครื่องล้างหน้า มันเป็นอะไรที่มันเป็นเทรนด์มาสักพักแล้วอะค่ะใน 4-5 ปีเนี้ยนะคะน่ะทุกคนเห็นรูปอะไรบ้างแล้วมีรู้จักว่าเพื่อนคนไหนหรือว่าเห็นใครรีวิวไหม เห็นใช่ไหมคะทุกคน และราคาเขาเป็นยังไง มีทั้งถูกกลางแพงใช่ปะคะ เครื่องสีชมพูแป๊ดๆนั่นน่ะ แพงกว่าลูมิสปาเราอีกนะคะ แต่ก็ซื้อกันฉ่ำเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องนวดหน้าที่ตอนนี้มันกระตุกกระตุ้นหน้าทำแล้วหน้ายกขึ้นมาทุกคนเยอะมากๆหลายแบรนด์ที่ทำขึ้นมา แต่แน่นอนนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีแบรนด์ไหนที่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งเท่าตัวเครื่องของ nuskin แล้ว แต่แน่นอนมันเป็นเทรนด์เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าการที่เราไปซื้อมาตามกระแสอะหรือซื้อตามที่อินฟลูเอนเซอร์รีวิวกันเยอะมากแล้วปักตะกร้ากันอะ มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน ข้อแรกเลย ใครเคยเห็นคลิปนี้แล้วบ้าง
สาวหน้าเบี้ยวเพราะเครื่องนวดหน้า ผู้หญิงคนนี้ได้ออกมาบอกว่าหลังจากที่เธอใช้เครื่องนวดหน้าตัวหนึ่งเนี่ยเธอเกิดอาการเบลพอซีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะใช้เครื่องนวดหน้าที่ดังมากๆในโลกออนไลน์ ซึ่งจะเห็นว่ามันกระตุ้นผิวหน้าใช่ปะแล้วมันไป
นั่นก็คือเส้นประสาทกล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยอักเสบ
สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ
ทำให้ใบหน้าข้างหนึ่งของเธออ่อนแรงปรากฏปากเบี้ยวอย่างที่เห็น
มันกระตุ้นจนเส้นประสาทเขาอักเสบและทำให้หน้าเขาเบี้ยวอ่ะทุกคน
ทำให้สาวๆที่ดูคลิป หรือคนที่ซื้อเครื่องนี้ไปเนี่ย
แค่เห็นการพูดก็รู้แล้วว่าเบี้ยวไปทางซีกหนึ่งใช่ปะ
ถึงกับแตกตื่นเลยค่ะ ปกติแล้วเบลพอซีเนี่ยมักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ยังพัก
เคยเห็นใช่ปะคะซีกขวา ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า Bell's palsy ใช่ไหมคะ
ผ่อนน้อยมากกว่า แต่การใช้เครื่องนวดหน้าตัวที่มีความร้อนสูงใช้ในตำแหน่งที่กระตุ้นเส้นประสาทเช่นรอบดวงตาขมับหน้าหูคางกรรไกร
มันเนี่ยกระตุ้นแบบนี้ค่ะอันตรายมากๆเลยนะเครื่องของเรากระตุ้นขนาดนี้ไหมเนี่ย คนเห็นก็จะรู้สึกหูยดีจังเลยอะมันทำงานเครื่องมันทำงาน
ก็อาจทำให้เกิดอาการนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยควรอ่านคู่มือและใช้อย่างระมัดระวังนะคะแต่คนที่เป็นโรคลมชักลมบ้าหมูเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เลยค่ะ
เป็นเครื่องของเกาหลีนะและเครื่องตัวนี้ดังด้วย แล้วคนเกาหลีใช้ฉ่ำ ใช้เยอะจริงๆแล้วบอกว่าใช้กับเจลอะไรก็ได้ ใช้กับครีมที่มีอยู่ จะทำให้ผิวหน้าดีขึ้นได้ ทุกคนขนาดเป็นเครื่องที่มีกระแสขนาดนี้เรายังไว้ใจได้หรือเปล่า น่ากลัวมากนะทุกคนนี่คือคลิปที่ไวรัลมากๆ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำให้คนต้องเริ่มกลับมามีสตินิดนึงแล้วนะว่าบางทีเราเห็นแก่ของถูก หรือว่าเห็นแก่ว่าอินฟลูเอนเซอร์รีวิวเยอะแล้วเราไว้ใจได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อแรกเลย อยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อนจริงๆ ความปลอดภัยเราดูได้จากที่ไหน มันดูได้จากว่าเครื่องตัวนั้นน่ะมีการตีทะเบียนเข้ามาเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านปกติ ครีม ตีทะเบียนเป็นครีม หรือตีทะเบียนเป็นเครื่องมือแพทย์ และเครื่องกัลวานิคสปาของเราอ่ะเป็นเครื่องตัวเดียวที่เข้ามายากมากๆเพราะว่าเขาใช้เวลาในการตีทะเบียนนะคะเป็นเครื่องมือแพทย์ ดังนั้นมันมีความปลอดภัยมากๆเลยอ่ะจริงไม่จริงที่จะสามารถทำเองที่บ้านได้เมื่อไหร่ก็ได้เอาเป็นว่าเครื่องกระตุ้นหน้าเมื่อกี้ถ้านาท้องอยู่ตอนเนี้ยถามว่านากล้าใช้ไหมแก น่ากลัวมากขนาดเส้นประสาทยังตายเลยแล้วลูกฉันจะเป็นยังไงนึกออกปะมันอันตรายมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะ เราสามารถดูแลผิวหน้าได้โดยที่เครื่องตัวนี้มันทำเสร็จปุ๊บมันแต่งหน้าติดได้เลยโดยที่เราไม่ต้องพักฟื้นเหมือนการที่เราออกไปทำหน้าที่คลินิกทั่วไปไม่ว่าจะเป็นโบท็อกก็แค่โบท็อกธรรมดาก็มีรอยเข็มแล้วจิ้มเมโสไปที่หน้าก็มีรอยเข็มแล้วก็บวมน้ำเกลืออีกต่างหากพักหน้าบวมๆไปอีกหลายวันใช่ไม่ใช่คะเนาะดังนั้นอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าใช่ไหมคะพี่ปูมินนี่เนาะไม่กล้าเสี่ยงนะคะโอเคทีนี้นะคะครีมทั่วไปที่เราใช้ที่บ้านเนี่ยเราก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงซื้อครีมทั่วไปแหละอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านมีทั้งโทนเนอร์ที่ล้างหน้าที่เช็ดเครื่องสำอางโอ้ยสำหรับผู้หญิงผู้ชายนะไม่แน่ใจว่าใช้กี่ขั้นตอนนะแต่ผู้หญิงเนี่ยนาเคยเห็นคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วเล่าเรื่องต่างๆรู้สึกว่าเล่าเรื่องได้ยาวมากแล้วครีมที่อยู่บนหน้าก็ใช้ไม่หมดสักที หลายแบรนด์เหลือเกินหน้าเรานี่คือมันไม่เอาจริงๆแค่ทาไปอย่างนั้นแหละ เยอะขนาดนั้นมันไม่ดูดซึมเข้าไปแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ารูขุมขนเราเล็กมากๆแล้วมันมีพื้นที่จำกัดมากๆที่คุณไม่สามารถประโคมอะไรเข้าไปในขั้นตอนเดียวได้เยอะขนาดนั้นสุดท้ายการประโคมเข้าไปเยอะขนาดนั้นนาเห็นว่าผิวหน้าเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะมันเกิดการอุดตันทุกคนอุดตันพิมพ์มาเลยว่าอุดตัน การที่เราอ่ะพยายามที่จะอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีไปเกาหลีของถูกมากซื้อมาเพียบเลยแล้วซื้อมาก็กลัวที่จะเรียกว่าหมดอายุเลยต้องรีบใช้ไหยาเข้าไปใส่นู่นนี่เข้าไปอันนี้ดีว่าเขาว่ามีตัว anti aging retinol ใส่เข้าไปรวมแล้วประมาณ15อย่างบนหน้า รูขุมขนเราระคายเคืองทุกคนอุดตันและระคายเคืองค่ะ ทำให้เกิดสิวขึ้นทำไมยิ่งใช้หน้ายิ่งสิวขึ้นวะทำไมใช้แล้วทำไมผิวมันไม่ดีขึ้นสักทีทั้งที่ซื้อทุกอย่างที่เขาว่าดี จะเห็นเลยนะคะว่าการฟื้นฟูข้อ2เนี่ยการฟื้นฟูของเราอ่ะมันล้ำลึกมากมันถูกดันเข้าไปได้ด้วยเทคโนโลยีที่ใช้กระแสไฟฟ้าต่ำซึ่งมันเป็นการเหนี่ยวนำไฟฟ้าจากร่างกายตัวเองอ่ะทุกคนมันเลยปลอดภัยมากๆใช่ปะในการที่จะผลักสารอาหารแบบปลอดภัยโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าที่ต้องเป็นการปรับไปเรื่อยๆปรับสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยก็อันตรายกับผิวที่บอบบางเช่นกัน ดังนั้นนะคะจะเป็นเครื่องจะบอกว่าเครื่องตัวนี้มันพิเศษกว่าครีม เนื่องจากว่ามันสามารถผลักเข้าไปในผิวชั้นลึกได้ ไม่ใช่แค่ประโคมอยู่ข้างบน และยิ่งรบกวนผิวหน้าของเรานะคะ ในขณะเดียวกันหลายครั้งที่นาพูดแล้วนะว่าเครื่อง GS Spa กัลวานิค สปาเนี่ยมันทำหน้าที่ทั้งเข้าไปปัดกวาดเช็ดปัดกวาดก่อน ค่อยใส่สารอาหารลงไป ทำให้หน้าเราอะพร้อมรับสารอาหาร เพราะว่าถ้าหน้าเราเต็มไปด้วยครีมต่างๆ มลภาวะต่างๆ ใช่ไหมความมันต่างๆ ไม่ได้เกิดการล้างหรือดีท็อกซ์อะ ประโคมเข้าไปยังไงก็ไม่เข้านะแม่ มันไม่เข้านะคะ ดังนั้นต้องดีท็อกซ์ก่อนถึงจะทรีทเมนต์ได้ และเกาหลีสปาเป็นตัวเดียวที่เครื่องเกาหลีก็ยังไม่มีนะคะในการดีท็อกซ์เนอะโอเคไหมคะ และข้อ 3 ของเรานะคะ คือ ต้องบอกว่าเทรนด์ยกกระชับผิวหน้าเนี่ยเป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆ หลายคนก็คือ เรียกว่าอายุ 40 เท่านั้น ก็ไปพึ่งศัลยกรรมในการยกคอยกหน้าแล้ว ซึ่งจะบอกเลยนะว่าถ้าเรายกคอหรือยกหน้าในวัยที่เด็กเกินไปอะค่ะ อนาคตคือมีความเสี่ยงหน้าเป็น ET ไม่ หน้า ET คืออะไรหน้าแบบตอบมากเกินไป เพราะว่าในอนาคตอะไขมันเราไม่เหลือแล้ว แต่หนังเราถูกดึงขึ้นไปเก็บไว้บนหัวอย่างเงี้ย ดังนั้นหน้าเรามันก็จะวีเกินไปเหมือน ET มีแต่ตาและปากแล้วก็แก้มคือหายไปเลย ดังนั้นคือต้องคิดดีๆในการยกกระชับเพราะมันเป็นเทรนด์มาก ดาราทำเยอะมากนะคะ เครื่องตัวเนี้ย นะคะ มันช่วยในเรื่องของการเข้าไปกระตุ้นกล้ามเนื้อช่วยยกกระชับทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้น คือตัวเนี้ยดีมากๆ คือถ้าวันเนี้ยอยากจัดกรอบหน้า หน้าบวมจากการกินโซเดียมนะคะ รู้สึกหน้าไม่เห็นจอลาย ไม่เห็นลายของกรามของเราให้ชัดเจน ถ่ายไปเลยค่ะ แนบไปเลยค่ะช้าๆ ค้างที่กกหูนะคะมีเครื่องอยู่ทำไมใช้มือ แนบไปเลยนะคะ ค้างที่กกหูต่างๆ พวกนี้มันจะช่วยทำให้เห็นจอลายเราชัดขึ้น และรู้สึกว่าเออว่าโซเดียมหายว่า และอย่าลืมกินน้ำด้วย มันจะได้ขับโซเดียมออกไปนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ลดความบวมของหน้าได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปสถานเสริมความงามต่างๆนะคะ และสุดท้ายหลายคนอาจจะมองไม่ใช่สุดท้ายสิข้อ4หลายคนอาจจะมองว่าเครื่องตัวนี้ราคาแพงจังเป็นหมื่นนะ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าจริงๆอ่ะ เมื่อวานเพิ่งได้คุยกับลูกค้าท่านหนึ่งที่สนใจที่อยากจะทำธุรกิจแล้วเลยอ่ะ เพราะว่าเขาซื้อเครื่องกัลวานิคสปาจากนาตั้งแต่รุ่นแรกๆ 10 ปี เขาบอกว่าเชื่อไหมน้อง พี่อย่าหยุดใช้ไปช่วงหนึ่ง พี่ใช้เยอะมากช่วงโควิด แล้วพี่หยุดใช้ไปช่วงหนึ่ง แล้วพี่ออกไปทำ Ulthera Thermage น้องเชื่อไหมว่าตอนนี้พี่สู้ราคา Ulthera Thermage และเวลาที่ต้องออกไปไม่ไหวแล้ว พี่จึงลองหันมากลับมาใช้เครื่องสปาหน้า แล้ววันนี้พี่เขาขอซื้อรุ่นใหม่ไปเรียบร้อยพร้อมอยากจะรู้จริงๆว่าถ้าทำธุรกิจจะได้เงินยังไงเพราะตอนนี้เพื่อนทักหมดเลยว่าทำไมผิวเขาดีในวัยที่สูงอายุสูงอายุเยอะอยู่นะคะเขาบอกว่าประหยัดกว่ามากเครื่องตัวนี้ประหยัดกว่ามากพี่ไม่ไหวใช้คำว่าไม่ไหวกับการที่เราอ่ะเอาตัวเองไปเข้าคลินิกแล้วใช้เรียกว่าอยู่กับหน้าที่ดีอ่ะได้ไม่กี่เดือนแต่จ่ายไปแล้ว 80,000 90,000 แต่สุดท้ายก็ต้องวนกลับไปคลินิกใหม่สู้พี่ใช้เครื่องตัวนี้ไปเรื่อยๆไม่ดีกว่าหรอสุดท้ายมองยาวๆนะคะสิ่งที่ได้จาก keyword เมื่อกี้ที่พี่เขาพูดคือ 1 อายุ10ปีแล้วยังไม่เสีย คุ้มยังลองหารต่อปีดูนะคะยังไม่เสีย2ใช้อย่างอื่นต่อเนื่องไปอ่ะก็เป็นราคาที่สูงแล้ววน loop อยู่อย่างนั้นนะคะสูงแล้วไม่ใช่ทำเสร็จแล้วมันอยู่ตลอดไงใช่ปะคะและเสียเวลาอีกต่างหากดังนั้นค่ะการลงทุนในกัลวานิกสปาเป็นการลงทุนทำธุรกิจหรือแค่ลงทุนให้ตัวเองสวยอ่ะยังไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าแค่แนะนำตอนนี้เครื่องหนึ่งอ่ะได้ SB Sharing Bonus 2,500 บาทเพิ่มขึ้นจาก 2,000 นะคะทุกคนเพิ่มขึ้นกระจุยมากทำไมจะไม่อยากจะแนะนำอ่ะแค่กี่เครื่องก็ได้เครื่องฟรีและ 4-5 เครื่องได้เครื่องฟรีแล้วทุกคน เฮ้ นะคะแนะนำอะไรก็ไม่แนะนำคุ้มเท่ากับเครื่องกัลวานิกสปานะสำหรับนานะคุ้มจริงๆนะคะสุดนะโอเคกด555ให้กัลวานิกสปาหน่อยแล้วข้อสุดท้ายข้อ5เลยนะคะก็คือใช้งานง่ายเพราะว่าน้องเป็นเครื่องที่เล็กเอาขึ้นเครื่องบินได้เอาไปต่างประเทศได้นะคะถ้าไม่อยากหน้าเยินกับอากาศต่างประเทศต่างๆไปเที่ยวต่างจังหวัดพกได้หมด พกพาได้หมดนะคะปลอดภัยใช้ได้ทุกประเทศนะคะเพราะไม่ต้องไปเสียบปลั๊กใช่ปะให้เครื่องมันเจ๊งใช่ไหมไฟฟ้าลัดวงจรซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะใครมีเวลาน้อยก็สามารถใช้ได้ใช้ได้ต่อเนื่องแล้วก็พกพาง่ายสุดๆจะบอกว่าจริงๆมีหลายข้อเกิน5แต่วันนี้สโคปมาให้ง่ายๆจำง่ายแค่5ข้อใครคิดว่า GS Spa เป็นเครื่องที่ซื้อมาแล้วคุ้มมากๆยังไม่ได้พูดถึงการทำตัวทำผมนะแค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะคะก็วันนี้นะคะแบ่งปันประมาณ5ข้อหวังว่าจริงๆแค่ข้อแรกอะคุณก็ควรตัดสินใจจะมีแล้วนะคะก็เดี๋ยวยังไงส่งไมค์คืนต่อให้น้องส้มโอคนสวยเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โหนะคะอยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์นะคะคำว่าสุดยอดนะคะเข้ามาในช่องแชทรัวๆเลยนะคะแทนการขอบคุณนะคะคุณนาที่แบ่งปันได้อย่างแบบเรียกว่าชัดตรงประเด็นแล้วก็ครบถ้วนมากๆสำหรับ5ข้อดีของกัลวานิคสปาในเช้าวันนี้นะคะ
ขอย้ำงานสัมมนากับ OTG ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ